สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายใสนึ่งมันกับบักอือเด้อจ้ะเนาะ มันนี่ก็มีประโยชน์ บักอือมันมีประโยชน์ มีเขาเอิ้นว่าต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเนาะ กินดีมีประโยชน์แซ่บ นึ่งครึ่งชั่วโมง บ่ได้ใช้เวลาโดน นึ่งโดนแล้วมันสิเละเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งใหญ่ๆ เลยพุ้น แต่แซ่บบ่ <laughs> มันสีเหลืองเนาะ ข้างในเขาจะเป็นสีเหลือง มันเหลือง บ่แม่นมันม่วง บ่แม่นมันสีแดง สีเหลืองจ้ะ อยากนำบ่น้อ <laughs> มาเด้อจ้า มากินนำกัน เอา คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะจ้ะเนาะ มื้อหน้ามีหยังยายใสจะเอามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า